เที่ยวชมบ้าน Home Tour EP 1 168 Pool Villa Khao Kho House 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น สระว่ายน้ำขนาด 3.5 คูณ 7.5 เมตร ดาดฟ้าส่วนตัวเหมาะสำหรับปาร์ตี้ ที่ดินเริ่มต้น 150 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 286 ตารางเมตร รวมลานจอดรถ เริ่มต้นเพียง 6.9 ล้านบาท ลานหน้าบ้านกว้างมาก สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้หลายอย่าง เช่น ออกกำลังกาย เล่นกีฬา สนามเด็กเล่น หรือลานกางเต็นท์สำหรับนอนชมดาวในยามค่ำคืน ด้านข้างออกแบบให้เป็นสวนหย่อมสำหรับพักผ่อน มีซุ้มทางเดินที่ดีไซน์รูปทรงโค้งสไตล์มินิมอลรับกับตัวบ้าน ทางเดินใช้แผ่นปูนลายหินกาบ และตกแต่งด้วยหินกรวด ภายในสวนตกแต่งด้วยต้นสนชันที่สูงถึง 6 เมตร และถือว่าเป็นไม้มงคลสำหรับตกแต่งบ้านอีกด้วย สระว่ายน้ำขนาดใหญ่มีพื้นที่สำหรับนั่งปาร์ตี้ข้างสระที่กว้างมาก สามารถมองเห็นวิวกังหันลมและวิวเขาแบบพาโนรามา 360 องศา ดาดฟ้าด้านบนสามารถทำเป็นจุดถ่ายรูปในตอนกลางวัน หรือดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแสงไฟของร้านอาหารและรีสอร์ทบริเวณใกล้เคียงในยามค่ำคืน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081-786-1622 ติดตามชม EP 2 ได้เร็วๆนี้